สวัสดีค่ะ พบกับ OkPk17 Channel ในวิดีโอรหัส OK001 Ep.5 ถักเสื้อไหมพรมคอแหลมในตอนการทำคอแหลมฝั่งซ้ายค่ะ อืม คอ คอจะมาประมาณนี้นะทุกคน โอเค ช่วงนี้นกเยอะมากขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงเจียวจ้าวเข้าไปข้างในวิดีโอ เอ่อ ตัวนี้เราทำการถักทางด้านขวาไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถักลดคอไปจนถึงตัวต้นคอนะคะ ตรงนี้ห่วงทั้งหมดเนี่ยคือเหลืออยู่ ยี่สิบสี่ ห่วงแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านขวาตรงนี้นี่นะคะ ก็ยังคงเป็นโซ่ขึ้นไปนะ เราทำการถักทางด้านแขนที่ตรงดิ่ง อย่าลืมถักให้เป็นโซ่นะคะ ตรงนี้เป็นช่วงแรกที่เหลือ ยี่สิบสี่ ห่วง ดังนั้นเราจะไม่ลดช่วงคอแล้วนะคะนะเราก็จะเริ่มทางด้าน purl นะคะนะโดยเราจะทำการถัก purl ด้าน purl ก็ถักปกติไปเลยนะคะ ตามจำนวนห่วงไปเลย ส่วนด้านไหนที่เป็น knit เราก็จะถัก knit ไปเลยนะคะ เราก็จะถักต่อไปในจำนวนแถวที่เหลือจนถึงแถว หกสิบ นะคะ อันนี้นะเราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ และในช่วงแขนอย่าลืมนะด้าน purl เราต้องทำการถัก knit หนึ่งหลักสุดท้ายนะคะ แล้วทีนี้อ่ะต่อไปเราก็จะถักทางด้าน knit นะคะ ก็ปลดออกไปก่อนนะ เพราะว่าในช่วงแขนเราต้องการให้เป็นโซ่นะคะ เราก็ทำการทำตัวนี้ปลดออกมาหนึ่งแล้วก็เอาเส้นไหมไปด้านหลังนะ แล้วก็ถัก knit ไปตลอดเลยค่ะอ่าก็วิธีการถัก ยี่สิบสี่ ห่วงที่เหลือก็ถักแบบนี้จนสูงไปจนถึงแถวที่ หกสิบ นะคะ และนี่คือหน้าตาเมื่อเราถัก ยี่สิบสี่ ห่วงมาจนถึงแถวที่ หกสิบ แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักลดคอฝั่งซ้ายแล้วค่ะ เราจะถักคอซ้ายก็เริ่มจากด้าน purl แล้วก็ในช่วงของรักแร้เราจะต่อเส้นไหมเข้าไป ซึ่งเส้นไหมเราจะใช้ม้วนไหมเลยก็ได้นะคะ นี่นะ ทำการถักแบบปกติเหมือนตอนถัก purl ค่ะ ตอนต่อเส้นไหมให้เหลือปลายไว้ยาวนิดนึงนะคะ เอาไว้ซ่อนตอนทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็ถักไปเลยนะคะ ทำเหมือนตอนที่ถัก purl แบบปกตินะคะ และแถวนี้จะเป็นแถวที่สิบหกเมื่อถึงสองห่วงสุดท้ายก็จะถัก เค ทู Together ค่ะ ใช้ marker ไว้ตรงที่ทำการรวบห่วงไปตะกี้เพื่อ mark จุดแรกที่ได้ทำการลดคอซ้ายค่ะ ซึ่งในฝั่งของทางคอซ้ายเนี่ยนะคะ จะลดต่างจากฝั่งขวาค่ะ ถ้าถึงคอด้าน purl นะคะ ก็เวลาถักนะ ก็ถึงสองห่วงสุดท้ายเราจะทำการรวบแบบ เค ทู Together แบบตะกี้ และเมื่อพลิกงานกลับนะคะ ก็จะเป็นด้านนิดค่ะเราจะปลดหนึ่งห่วงให้เส้นไหมอยู่ด้านหลัง ซึ่งเส้นไหมก็อยู่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถักนิดมาหนึ่งครั้ง ทำ C เลื่อนห่วง อันนี้ก็คือการที่เราลดห่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สิบเจ็ด เราก็จะถักตามที่เขียนไว้ มาเริ่มถักกันค่ะ แถวสิบเจ็ดนี้ช่วงของรักแร้จะทำตามผังแล้วก็ไม่ได้ลดนะคะ และช่วงคอเราจะปลดห่วงแรกจดกันไว้หรือยังคะ เอาล่ะ ตรงนี้ก็คือช่วงคอทางด้านนิดนะคะ ก็จะปลดห่วงแรกก่อนตามขั้นตอนที่เขียนไว้ ดึงให้แน่นหน่อยคอจะได้ไม่ย้วย เอาเส้นไหมไปหลัง แล้วจากนั้นก็ถักนิดและเลื่อนห่วงถ้าเลื่อนห่วงด้วยไม้ไม่ได้ก็ใช้มือค่ะ จากนี้ถักนิดไปจนสุดแถวไม่ต้องลดแขนแล้วนะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จเรียบร้อยพลิกงานกลับมาจะเป็นเซตที่แปดนะคะ ซึ่งจะเป็นแถวที่สิบแปดนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะถักแถวที่สิบแปดเป็นการถัก purl ถ้าเทียบได้นะ ก็จะเทียบเท่ากับเซตที่แปดลดรักแร้นะคะ ในการลดรักแร้นี้เราจะลดพิเศษนะคะ ทางด้านคอทางด้านซ้าย ซึ่งจะเป็นการลดแบบ P Purl two together นะคะนะ P สอง T O G นะคะ แบบนี้จะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ สอดสองห่วงรวบด้วย purl จากนั้นถัก purl ไปจนปกติเหลือสองห่วงสุดท้ายเราจะทำการลดคอด้วย เค ทู Together พลิกงานกลับต่อไปก็จะเป็นแถวที่สิบเก้าซึ่งเป็นแถวที่ถักคอด้านซ้ายแถวนิดและต้องทำขั้นตอนปลดหนึ่งห่วงค่ะ เมื่อเทียบกับฝั่งขวาแถวนี้นะจะไม่มีการลดรักแร้ค่ะ ทำการปลดออกหนึ่งเนาะอ่ะปลดหนึ่งแล้วก็นำเส้นไหมไปด้านหลังแล้วก็ถักนิดเลื่อนห่วงแล้วก็ถักนิดไปปกติต่อไปเป็นแถวที่ยี่สิบถัก purl เราจะถัก purl ปกติไม่มีลดและช่วงคอสองห่วงสุดท้ายนั้นก็จะถักลดแบบ เค ทู Together ค่ะเวลาพลิกงานกลับเราก็จะหันแค่นี้ไม่ต้องยกทั้งตัวนะคะ เมื่อถักเสร็จเราจะเขียนนะว่าลดเหลือกี่ห่วง ต่อไปเป็นแถวที่ยี่สิบเอ็ดแถวนิดต่อไปเป็นแถวที่ยี่สิบสองเป็นเซตที่เก้าลดสองห่วงแรกโดยการทำ Purl Two Together ค่ะแล้วถัก purl ปกติเมื่อเหลือสองห่วงสุดท้ายก็จะถัก เค ทู Together ต่อไปจะเป็นแถวที่ ยี่สิบสาม ถักนิด จะเป็นแถวแรกที่ช่วงรักแร้เริ่มตรงดิ่งแล้วนะคะ เราจะลดแค่ช่วงคอค่ะ ให้จดแถวที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ไว้นะคะ เพราะว่าต่อไปนี้เราจะต้องถักแบบสองแถวนี้ค่ะ โดยแถวที่ถักนิดนะ ก็จะถักห่วงแรกโดยการปลดหนึ่ง แล้วก็เอาไหมไปด้านหลังนะ แล้วก็ถักนิดและทำซี จากนั้นก็จะถักนิดไปจนสุดนะคะ ไม่ต้องลดห่วงเลยต่อไปแถวที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นแถว purl ค่ะ เราจะทำการปลดหนึ่ง แล้วก็ถัก purl ไปจนเหลือสองห่วงสุดท้าย ซึ่งจะทำการถัก purl two together ต่อไปจะเป็นแถวที่ ยี่สิบห้า ค่ะ อันนี้เราก็จะถักด้านนิด แล้วก็จะถักแบบแถวที่ ยี่สิบสาม ค่ะ และเมื่อถึงแถวที่ ยี่สิบหก เราจะถักด้าน purl ก็จะทำการถักแบบแถวที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ จากนั้นก็จะถักแถวต่อไปตามจำนวน ยี่สิบสี่ ห่วงไปตลอดเลย ไม่มีการลดแล้วค่ะ แล้วก็จะถักไปจนถึงแถวที่ หกสิบ แต่ว่าช่วงที่ไม่ทำการลดนี้นะคะ จะถักพิเศษหน่อยนะ ก็จะถักเหมือนคอฝั่งขวาค่ะ เพื่อให้ห่วงสุดท้ายของ purl เป็นขอบโซ่นะคะ จะได้เข้าแขนได้ง่ายๆนะโอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆพอจะเข้าใจนะคะ ยังไงก็จดไว้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆถักค่ะ และต่อไปนะ เราก็จะไปต่อกันที่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ